เรื่องเล่าบ้านเต่าทอง วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องช้างเกเร มีช้างตัวหนึ่ง เที่ยวเดินเอางวงดึงกิ่งไม้และใบไม้มาเหยียบย่ำ แล้วก็ใช้แรงอันมหาศาลโยกต้นไม้ไปมาจนต้นไม้น้อยใหญ่หักโค่นลงตลอดสองข้างทางที่มันเดินผ่าน พอมันเดินมาถึงต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งพ่อนกและแม่นกกำลังช่วยกันเลี้ยงลูกอยู่ในรัง มันก็ใช้งวงรัดและโยกต้นไม้ต้นนั้นจนลูกนกตกลงมา โดยไม่ฟังเสียงอ้อนวอนของพ่อแม่นกเลย เจ้าช้างเกเรเดินต่อไปเรื่อยๆจนมาถึงต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งมีฝูงผึ้งทำรังอยู่ มันก็ใช้งวงดึงรังผึ้งให้ตกลงมาแล้วก็เอาเท้าเหยียบย่ำ ทันใดนั้นเอง ฝูงผึ้งจำนวนมากก็กรูเข้ามาต่อยที่สองตาของมันพร้อมๆกันทั้งสองข้างจนมันตาบอด ช้างเกเรเดินโซเซไปมาอย่างน่าสงสาร เจ้าฝูงเม่นเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็เลยร่วมใจกันลงโทษเจ้าช้าง โดยพากันสลัดขนทิ่มแทงเจ้าช้าง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเจ้าช้างเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เดินสเปะสปะไปตลอดทางจนกระทั่งตกหน้าผาตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ถ้าเจ้าช้างไม่รังแกคนอื่น เจ้าช้างก็จะไม่โดนคนอื่นรังแกนะคะ